ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบปลอกหมอนสีฟ้า เป็นคนโรแมนติก มีความทะเยอทะยาน และโกรธง่ายหายเร็ว
สาวสวยที่ยืนอยู่ข้างๆดิฉันอย่านึกว่าดารานะคะ
เต้น ค่ะ นั่นไง
เธอเป็นเชฟ
โอ้โหเชฟ
เชฟนัตตี้
อายุเจ้าดูยังดูไม่เยอะด้วยนะ
นะ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ นะสวยแล้วก็ยังเป็นเชฟที่เก่งมากๆอีกด้วยตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเธอเป็นเชฟที่ดังมากๆในโลกของโซเชียลอืม้
ค่ะ นั่น โอ
แล้วก็รับทำอาหารรับทำขนมด้วยนะแต่รับตามออเดอร์เท่านั้นขายออนไลน์ไม่มีหน้าร้านแต่ลูกค้าเนี่ยให้ความสนใจมากๆและที่สำคัญเนี่ยนะคะเชฟนัตตี้เก่งทั้งเรื่องของการทำอาหารให้อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพทั้งในเรื่องของอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่มด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ นั่นไง
อ่าเส้นทางของเธอกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยนะคะมาได้ยังไงเชฟนัตตี้ค่ะทำไมถึงมาทำอาหารได้
ก็จริงๆชอบทำตั้งแต่ตอนเด็กอะค่ะ
ค่ะ
เป็นงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่มัธยมแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะทำมาเรื่อยๆเลยแต่ตอนนั้นเนี่ยทำเพราะความสนุกสนาน
ค่ะ
นะคะเน้นเรื่องของความอร่อยและเรื่องของอาหารสุขภาพอาหารเพื่อป้องกันโรคเนี่ยมาสนใจตอนไหนแล้วทำไมถึงสนใจคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าจริงๆอาหารสุขภาพเนี่ยมาเริ่มสนใจตอนเริ่มโตแล้ว
ค่ะ
อยากหุ่นสวยค่ะ
ไอ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเป็นห่วงท่านก็อยากจะให้ท่านทานอาหารที่มีสุขภาพดี
อืม อืม
ก็เลยเริ่มทำอะค่ะ
ค่ะทำเพื่อคนในครอบครัว
ใช่ค่ะ
เชฟนัตตี้เล่าให้พี่นีน่าฟังนะคะว่าตอนที่เรียนระดับปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยนะคะเรียนสาขาอื่นมาเลยนะ
เหรอเหรอ
เรียนสาขาอะไรคะเล่าให้พวกเราฟังนิดนึง
ค่ะ ตอนปริญญาตรีเนี่ยเรียนเรื่องเกี่ยวกับรัสเซียศึกษาค่ะก็คือ
ค่ะ
รัสเซียศึกษา
ใช่ค่ะ
เป็นไงล่ะคะ
ดูเหวี่ยงดูเหวี่ยงกับฟู้ดมากเลยนะคะอาหารเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วโทล่ะคะเรียนที่ธรรม็ศาสตร์
ค่ะก็เรียนที่ธรรมศาสตร์แล้วก ตอนที่ปริญญาโทเนี่ยเรียนที่จุฬาค่ะเกี่ยวกับทางด้านการท่องเที่ยวเลย
อืม การท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับการทำอาหาร
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลย
แต่รักการทำอาหารเป็นเรื่องของงานอดิเรกมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอวันหนึ่งประมาณห้าปีก่อนได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้แล้วล่ะว่าเราอยากจะทำอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะแล้วก็คนในครอบครัวและเพื่อที่เราจะมีรูปร่างที่ดีด้วยเชฟนัตตี้ก็เลยไปลงคอร์สเรียนอาหารเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนคะ
ไปเรียนที่เลอกอร์ดองเบลอค่ะ
เลอกอร์ดองเบลอเป็นไงล่ะคะสุด
ใช่
นั่นไง
ยอดนั่น
พอเลือกเรียนก็เลือกที่ดีที่สุดอะค่ะเลยได้สิ่งที่ดีที่สุดมาไง
อ่า
ค่ะ
ยังไม่พอค่ะ
ที่ไหนอีกฮะ
ปีที่แล้วไปเรียนที่ไหนคะ
ไปเรียนที่ Leeds School of Food and Wine ที่ประเทศอังกฤษค่ะ
อ๋อ
ดูชื่อไม่ดูชื่ออย่างระดับหูพี่ไก่ยกไปไม่ค่อยถึงเลยค่ะ เห็นว่าที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาด้วยมีระดับถึงแบบเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
ขุนมูลนายเรียนด้วย
ค่ะก็มีเจ้าหญิงเคสนะคะไปเรียน
ใครเนาะ
อืม
เพิ่มเทคนิคทางด้านการทำอาหารขนมเงี้ยค่ะ
เอาไอที่เดียวกันเลยค่ะ
ว้าว เจอท่านไหมล่ะ
ไม่เจอค่ะไปเรียนก่อนค่ะ
เนอะแหม
นั่นไงเสียดาย
เสียดายมาก
แต่ก็เป็นเกียรติของเราเนอะแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติของคนคนไทย
เนาะ จริงมากๆใช
ในภาพ่รวมด้วยนะคะ
ค่ะ
มาสนใจทำอาหารเพราะว่าอยากจะให้ตัวเราเนี่ยสุขภาพดีคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
สุขภาพดี
อืม
แต่ นะคะ หลังๆมานี้เนี่ยมีความสนใจที่เฉพาะเจาะจงมากกว่าเดิมอีกนั่นก็คือการทำอาหารเพื่อป้องกันโรค
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาสนใจจุดนี้ได้คะ
เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยพูดถึงว่า คนเราอะค่ะแบบจะเห็นได้ว่าเป็นโรคกันเยอะมากอย่างเช่นแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เบาหวานความดันใช่ไหมคะหรือว่ามะเร็งก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือ ยุคนี้คนจะสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นก็เลยคิดว่าเราเจาะไปที่ตัวโรคเลยดีกว่า
ค่ะ
อื
อื
นะคะ
ม
มอ่าแล้วการทำอาหารเพื่อป้องกันโรคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ค่ะ
นะเราศึกษายังไงเราต้องศึกษาไหมคะ
ก็ศึกษานะคะก็คือเราจะอาศัยการศึกษาจากตำราด้วยแล้วก็
อืม
จากนักโภชนาการด้วย
อืม
ค่ะ
นะคะหรือคุณหมออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีเว็บไซต์ที่ไหนที่ดีๆมีหนังสือไหนดีๆใครเขาเขียนเอาไว้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ไปค้นคว้าหาอ่านมานะคะนอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะเชฟนัตตี้เนี่ยนะยังทำหน้าที่เป็นคุณครูสอนทำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อาหารด้วยอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นวิทยากรนะคะตระเวนไปบรรยายให้ความรู้นักศึกษาตามที่ต่างๆด้วยเรามาทำในจุดนี้ได้ยังไงคะ
อ่าอ่า
ก็ ย้อนไปเมื่อห้าปีก่อนนะคะเริ่มที่มติชนอะคาเดมี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ได้มาเชิญให้ไปเป็นวิทยากรพิเศษค่ะ
อืม
ก็เลยเริ่มตั้งแต่ตอนมาเลย
อ่าเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
เริ่มเป็นเป็นแรงบันดาลใจได้เลยเกิดสนุก
ใช่
อืม
แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราแบบว่าสนุกนะก็เลยได้สอนมาเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไปเรียนได้ไหมกี่บาทกับตัวเอง
<laughs> ได้
แพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
แม้ฝากกระซิบมาอยู่แค่นี้ก็ฝากกระซิบกันมา
เก่ง เกรงใจไงจะถามราคาเขาเออใส่ไมค์สุดฤทธิ์
แต่ใส่ไม้นะคะ พวกเราเนาะรวมกลุ่มไปเรียนกับเชฟนัตตี้กันดีกว่าจะได้
ฮะ สักสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
สุขภาพด
ได้ค่ะ
ี
แพงไหมแพงไหม
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่แพงค่ะประมาณคอร์สมา สามพัน บาท
โอ้ย
อุ้ย
ไม่แพงจริง
แล้วได้สุขภาพด้วยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะเชฟนัตตี้บอกว่าจะสอนวันนี้และสอนฟรีให้กับเราและคุณผู้ชมทุกท่านเลยพร้อมๆกัน
คืออะไรฮะ เหรอ โอ้ เลิศ
โอเคเดี๋ยวบูมชิมให้ฟรีด้วย
เออ โอ้จ้า
เออชิมให้ฟรีเลยเอาละค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเชฟนัตตี้มีตัวอย่างอาหาร
ค่ะ อ่า
ค่ะ
นะคะเพื่อสุขภาพมาโชว์ให้เราได้ดูในรายการด้วยมีอะไรบ้างคะจานแรกเลยดีกว่า
ค่ะจานแรกตัวนี้จะเป็นสลัดกุ้งซอสบาลซามิกค่ะ
อ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจด้วยนะ
ืม
ค่ะ
คะ
ค่ะ
ซอสบาลซามิกก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารให้ดี
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็เบาทำให้ย่อยโปรตีนได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วถ้ารับประทานจานนี้บ่อยๆผิวสวยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะมีสตรอเบอรี่กับอัลมอนด์ช่วยได้มากเลย
อ่า นี่แล้วจานนี้ล่ะคะ
จานนี้จะเป็นตอร์ติญ่าไก่นะคะกับซอสครีมอะโวคาโด
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีผลิตภัณฑ์พวกเนยพวกอะไรเลยนะคะก็จะเป็น
อืม
ใช้ตัวอะโวคาโดกับครีม
โหอยากชิมจังเลย
งานะคะ
ค่ะ
อ๋อเรียก
ป้องกันโรคกระดูกเสื่อมด้วย
กระดูกเสื่อมมาจากไหน
อ่า
ใช่
คะที่ป้องกันโรคกระดูกเสื่อมจาก
จากงาค่ะ
โอ้ยอยากชิมจัง
งา
ค่ะแล้วเอา
เลย
แสดงว่าพอไม่มีเนยก็เรื่องของคอเลสเตอรอลไขมันเนี่ยก็จะตัดทิ้งไปได้เลยอ๋อ
ใช่ค่ะตัวนี้จะช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะเพราะว่าเป็นอะโวคาโด
อ๋อ
อ๋อ
นาน
ชิมได้ไหมคะ
ใช่
นี่ไง
ได้ค่ะ
ได้เอาไหมอ่ะ
เชิญเลยนี่
แผนกชิม
เดี๋ยวน้องบูมจะบอก
ได้บูมเดี๋ยวพี่อ่ะ
นะ
ค่ะ
และจานนี้ล่ะคะ
จานนี้จะเป็นปลาแซลมอนกับ
ค่ะ
กีวีซอสแซ่บค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะนำเหมือนน้ำยำของไทยๆนี่แหละค่ะสมุนไพรไทยกระเทียมนะคะแล้วก็ยำกับตัวกีวีและทานกับปลาแซลมอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องโรคความจำเสื่อมนะคะแล้วก็รวมไปถึงโรคเบาหวานด้วยป้องกัน
ค่ะ
โรคเบาหวานได้ดี
โอ้
โอ้โ
นะคะ
โหเห็นไหมไฮโซไม่คุยมาตั้งนานก็รู้ว่าแบบไปลงไปเรียนเรื่องการทำอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของสุขภาพอะมาแมทช์ตอนไหนแล้วไปเรียนอะไรเพิ่มถึงรู้ว่าตัวนั้นช่วยอันนี้อันนี้ช่วย
ห เนาะ
ค่ะ
อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเต้เนาะ
คือจริงๆเนี่ยประมาณสักสองปีที่แล้วค่ะคือ
อืม
ตอนตั้งครรภ์ค่ะ
อ๋อมีน้อง
เราสนใจเรื่องเรื่องการทานอาหารสุขภาพมากเลยยิ่งตอนตั้งครรภ์ยิ่งสนใจเรื่องการทานอาหารสุขภาพมาก
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นไปไปมาๆเนี่ยหลายๆคนก็ชอบปรึกษาว่าทานอะไรทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็เลยกลายเป็นคนให้คำปรึกษาไปพอให้ไปเรื่อยๆสักเอ๊ะเออ
น่าสนใจ
เน
ใช่
นะ
าะใช่ไหม
ค่ะ
โอ้มันก็ลงลึกไปเรื่อยๆไง
คะ
ค่ะ
เออเนอะ
โอ้ โอเค
เอามาดูเครื่องดื่มบ้างเห็นบอกมี
จ้ะ
ค่ะ
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอันนี้คืออะไรคะสีเหลืองสวยเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องป้องกันโรคมะเร็งลำไส้
ค่ะ
มะเร็งลำไส้
นะคะแล้วก็ช่วยย่อยอันนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ชอบทานเนื้อทานของหนักๆสมมติเวลาไป
อืม
อืม
ทานบุฟเฟ่อะไรที่หนักๆ
ค่ะ
ค่ะ
อะค่ะทำตัวนี้ทานจะช่วยย่อยเช้ามาอีกวันหนึ่งรับรองค่ะสบายท้อง
เหรอเหรอ
อ๋อสนใจ
ส่วนผสมอะไร
ค่ะ
มาก
บ้างอะคะ
ใช่
พี่นาขอก๊อปปี้สูตรเลยบอกเลยได้ไหมคะ
ได้ ตัวนี้ก็จะมีสับปะรดค่ะแล้ว
ค่ะ
สับปะรด
ก็มะละกอ
ค่ะ
ค่ะมีองุ่นด้วย
อืม
นะคะ
องุ่นองุ่นแดง
สับปะรดมะละกอองุ่น
องุ่นขาวค่ะ
อ่
องุ่น
เล็ก
า
ขาวโอเค
น้อยแค่เพิ่มรสชาติ
อ่า
อ่าโอเค
โอเค
ค่ะ
และนี่ล่ะคะ
ตัวนี้นะคะจะช่วยในการฟอกเลือดบำรุงเลือดด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ผิวพรรณนี้มาเต็มแน่เพราะว่ามีสตรอเบอรี่บีทรูท
อ่า
โอ้โห
องุ่นแดง
โอ้โห
อื
นะคะแล้วก็มี
อุ้ย
ม
ขิงด้วย
ค่ะ ดื่มแล้วสวย
ขิง
นั่นไง
ใช่ค่ะ
อืม
ขิงกับเบอร์รี่ผสมกัน
ใช่ค่ะเพราะ
เออต้องอร่อยนะ
เวลาทานเนี่ยจะมีรสชาติแบบตัดๆกันมีกลิ่นหอม
ค่ะ
ขอ
พี่นีน่าอ่านใจน้องบูมออก
อ้าว
อ่ะ
เชิญชิมค่ะแต่ให้พี่ไก่ชิมก่อนเออ
เย้
ไม่แบบ
ยังค่ะยังค่ะ
อย่า ชนชนกันเอง
อันนี้ยังคนเองค่ะ
ยัง
คือเขาจะมีส่วนส่วนผสมอะไรที่ที่แบบ
อันนี้
อืม
เหมือนกับกีวีกับปลาอย่างเงี้ยมันดูแบบ
ค่ะ
เนอะ
มันดูขัดกันใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เบอร์รี่กับขิง
ค่ะแต่จริง
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ไซรัปไม่ได้ใส่อะไรปรุงรสเลยแต่มันรสชาติดีมาก
ๆไม่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
เนอะ
ตัวเองมันมันเหมือนกับปรุงให้เราแล้วอ่ะอืม
จะอร่อยใช่ไหม
คือแนทจะพยายามดึงความหวานจากผลไม้
ค่ะ
อืม
มาจับคู่กันนะคะ
อืม
ค่ะแล้วตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้เห็นเขียวๆอย่างนี้อย่าตกใจนะคะเป็นผักขม
ค่ะ ผักโขม
แต่ว่ารสชาติไม่แย่นะคะเพราะว่าเราจะผสมลูกพีชกล้วยนะคะแล้วก็มีองุ่นขาวด้วย
อืม พีชกล้วยองุ่นขาวแล้วดีต่อสุขภาพเรายังไงคะ
ค่ะก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการป้องกันนิ่วต่างๆนิ่วในส่วนต่างๆนะคะแล้ว
อ๋
เฮ้ยเหรอ
ก็
อ
เพิ่มพลังงานตอนเช้าด้วย
อืม
ทานตอนเช้าจะดีมากนะคะตัวนี้
บุมกินเป็น
สนใจเพราะอะไรรู้ไหม
อะไร
อะไรคะ
คนที่พี่นีน่ารู้จักเป็นนิ่ว
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วปั่น
ถึงว่าหน้าตาตัวเองออกมาเลยอ่ะ
รับประทานง่ายๆด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ขอเป็นผักขมอบชีสแทนได้ไหมคล้ายกันนะมีผักขมเหมือนกัน
สนใจมาก เอาละค่ะ
เยี่ยม
นอกจากดูตัวอย่างเพื่อเป็นแรงบันดาลใจไปแล้วนะคะสามารถนำไปปรุงรับประทานเพื่อสุขภาพที่
ค่ะ
ค่ะ
บ้านได้
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเชฟนัตตี้จะมาสอนเราทำอาหารเพื่อสุขภาพเลย
อ่าโอเค
มีสองเมนูเลยทีเดียวนะคะเชิญ
ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านนี้เลยนะ
เชิญค่ะ
ได้ค่ะ
คะ นี่นะเริ่มที่อาหารออกขาวๆนิดนึงก่อน
ได้
นั่นไงฉันไป
นะคะ
ค่ะ
พักไหน
<laughs> เมนูแรก
แสบไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
นะคะก็คือจะเป็นเมนูสลัดอกอึมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยขอกินค่ะ
สนใจไหมคะ
ขอกินค่ะ
ทำไฉันยกมาจะให้ชนกันชนกันมีการหยิบไปชิมด้วย
เอาเหรอ ได้ยินว่าอะไรอกอึมอกอึม
โอเคสนใจนิดนึง
อกอึมสนใจ
เออเออ
ใช่ค่ะ
เลย
ก็คือตัวนี้เนี่ย
ค่ะสลัดอกอึม
ค่ะ
ก็คือ
ปาร์ตี้เลย
ไม่ใช่ว่าอึมขึ้นมาอย่างนี้ คือหมายใจหมายถึงว่าหัวใจอึมค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อโหตกใจหมดนึกว่า
หัวใจแข็งแรง
ใจแข็งแรง
ใช
นึกว่าอ่านใจ่ได้
พี่คิดไปไกลแล้วเนี่ยเออค่ะ
ใช่เนี่ยค่ะ ก็จะมีส่วนผสมก็คือเม็ดอัล
ค่ะ
ค่ะ
มอนด์นะคะ
ค่ะ
แอปเปิลแดงแอปเปิลเขียว แล้วก็อกไก่ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะทำน้ำสลัดง่ายๆ ง่ายๆมากๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีน้ำมะนาว
ค่ะ
น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็น้ำผึ้ง
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ อ๋องั้นช่วยผสมน้ำสลัดให้เราได้
อืม
ได้เลย
ชมเลยได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเริ่ม
ค่ะ
อกอึมอกอึม
ใส่น้ำแอปเปิลมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่านั้นเองแอปเปิลแดง
แอปเปิลใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็แอปเปิลเขียว
ใช่ค่ะ
นะคะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ผสมรวมกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไก่ฉ
ในชามผสีม
ค่ะแล้วไก่ฉีกเล็ก
กอ่า
แต่ต้องฉีกเล็กน้อยไม่ต้องมากเกินไปใช่ไหมคะ
น้อย ค่ะไม่ต้องมากค่ะ
โอ้ไก่นิดเดียวเองเหรอ โอ้
สังเกตอาหารของพี่นัตตี้นี่คือจะมีของคาวของหวานผสมกันอะ
เห็นไหม
ใช่ค่ะ
แบบ ผลไม้กับแบบเนื้อสัตว์อะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อยู่ได้คือทุกอย่างดูเหมือน
อยู่ได้แบบลงตัว
แม้กระทั่งเครื่องดื่มที่เราคุยเมื่อสักครู่อ่ะมันไม่น่าจะอยู่กันได้ประโยชน์มันอร่อยคุณผู้ชม
เนาะ
อร่อยมาก
ต่อไปอยากให้ทีวีมีการแบบส่งผ่านถึงกันอย่างเงี้ยแล้วชิมอ่ะโอ้โหแบบ
ไม่น่าเชื่อ
คงหมดไวมากค่ะพี่ไก่
เชฟนัตตี้ใส่น้ำ
จริงๆ
ค่ะ
มะนาวลงไปแล้วสัดส่วนเท่าไหร่คะ
ใส่น้ำมะนาวค่ะ ประมาณ ห้ามิลลิลิตร ค่ะ
ค่ะ ห้า
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยพอความหวานตามใจชอบนะคะ
มิลลิลิตร ความหวานตามใจชอบค่ะ
ถ้าเราไม่ชอบมาก
อ๋อใช้ความหวานของพึ่ง
ทำไมเลือกใช้น้ำผึ้งคะข้อดีของมัน่คืออะไรบ้าง
เอ อเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคุณผู้หญิงด้วย เพราะว่าการทานน้ำผึ้งมันช่วยในเรื่องของผิวด้วย
อ่
อ๋อ
นะคะ
า
ผิวสวย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็คลุกเล็กน้อยนะคะคลุกเล็กน้อยก่อน
คลุก น้ำมะนาวน้ำผึ้งเล็กน้อยอย่างละเล็กน้อยเองที่น่าเห็นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็น้ำมันมะกอกเลยตัวนี้ช่วยในเรื่อง
น้ำมันมะกอก
ดู healthy
ของหัวใจ
มากน้อยแค่ไหนคะ
healthy อะคะ
อ่าประมาณ สิบมิลลิลิตร ค่ะ
สิบมิลลิลิตร
ค่ะคลุกเบา
ค่ะ
กะแบบไทยๆก็น่าจะช้อนโต๊ะหนึ่งอะไร
ๆอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม
ได้ไหมสักหนึ่งช้อนโต๊ะได้นะคะ
ได้ได้ค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายใส่เกลือปรุงเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ เกลือ
นิดหนึ่ง
นิดเดียวอ่า
น้อยพอ
พริกไทยเกลือพริกไทยอย่างละเล็กน้อยเท่านั้น
งา เอาพริกไทย
ใช่
เอง
อุ้ยมีพริกไทยด้วยอ่ะ
ค่ะ
เอ๊ะนี่ทำง่ายนะคะเนี่ย
ไปอยู่ในแอปเปิ้ล
พริกไทยกับแอปเปิ้ล
ทำง่ายค่ะ
เออ
กีวีกับแซลมอน
ใช่
อืมก็คลุกให้เข้ากัน
คิดดู
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเองง่ายมาก
ใช่ค่ะ
นี่เด็กๆยังทำได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะเมนูนี้เหมาะกับแบบเวลา
อ่า
ชีวิตเร่งด่วนนะคะ เดี๋ยวนี้เราทำเก็บทุกอย่างเก็บไว้แล้วเช้ามาปุ๊บ
ค่ะ
ถ้าอยากทานผสมเลย
อ่า
เออจริง
ใช่แล้วก็ใส่กล่อง
ทุกอย่างหั่นไว้ใส่กล่องแช่เย็นเช้ามา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คลุกคลุกคลุกขึ้นรถได้เลย
ใช่ค่ะ
ท่านใดล่ะท่านท่านใด
ท่านท่านใด
ล่ะท่านใดหรอคะ
โอ้ยข่อยเองข่อยเองมาแม่
ท่านใดอยากจะลองชิมคะ
พี่ปูไหม
มุมชิมค่ะมา
อ่านี่
มา
อ่าอ่าอ่า
ส่งหลายส่งหลายมือ
นี่ขนาดอยู่ไกลสุดแล้วเนี่ยยังสามารถ
ยังสามารถ
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหม
บอกรสชาติด้วยสิ
เฮ้ยอกอึมเลยป่ะอกอึม
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวใจยัง
หัวใจ
คือรสชาติของมันอ่ะคือมันจะคล้ายๆกับของหวานหน่อยๆป่ะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนเอ่อ เอ่อแอปเปิลทาร์ตอะไรประมาณเนี้ย
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมันจะมีความหอมของน้ำผึ้งแล้วก็กรอบๆของแอปเปิล
อ่า
อ๋
อ่า
อร่อยแล้วก็แต่แต่ไม่รู้สึกเลยนะว่ามีพริกไทยมีเกลือมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
อ
ค่ะ
หอมแบบ
เข้ากัน
กลมกล่อมมากใช่
และจริงๆใช่ไหมได้เลยไหมเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นมือ
แหมบรรยายได้รู้สึกถึงรสชาติเลยค่ะ
อร่อยมาก
อ่
อาชีพ
เก่งเก่ง
า ค่ะ
รู้แล้วต่อไปไม่ให้ช่วยปรุงแล้วให้ช่วยทานแล้วบรรยาย
เออจะดี
เออนะ
เออ
กว่าเหรอคะ
เออดีกว่า
เก่งด้านนี้ อีกสักครั้งนะคะเมนูนี้เนี่ยดี
ค่ะ
ค่ะ
อย่างไรต่อสุขภาพ
อ่าดีในเรื่องของการบำรุงหัวใจนะ
อ่า
ค่ะ
คะ แล้วก็ระบบขับถ่ายแน่นอนเลยว่า
ค่ะ
นะ
ดีแน่นอน
มา
ค่ะและ
ค่ะ
แน่นอน
ส่วนผสมหาง่ายมากๆแอปเปิลเขียว
ค่ะ แอปเปิลแดง
แอปเปิลแดงน้ำผึ้งใช่ไหมคะน้ำมะนาวเกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกแล้ว
ค่ะ ค่ะ น้ำมันมะกอก ค่ะ
ไก่ฉีก
ก็มีไก่ต้มฉีกหา
ค่ะ
อืม
ได้ง่ายสุดๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
มาเมนูของหวานของเราบ้างตัวนี้คืออะไร
ค่ะ
ค่ะ
คะ
โอ้มีเลิฟ
ตัวนี้จะเป็นบูเชสต้าผลไม้สดกับซอสครีมส้มค่ะ
โอ้ฟังดูหรูหรามาก
ค่ะ
ค่ะ
นะคะส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ก็จะมีขนมปังบาเกตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อผงอบเชยค่ะส่วนส่วนตัวครีมนะคะ ก็จะเป็นซอสเอ่อครีมเปรี้ยวนะคะ
ค่ะ
น้ำผึ้ง
เปรี้ยว
น้ำส้ม แล้วก็ผงอบเชย
อื
อันนี้ดียังไงต่อสุขภาพคะ
ม
อันนี้นี่แน่นอนเลยคุณผู้หญิงค่ะ ผิวพรรณ
อืม ผิวพรรณ
ได้แน่นอนอันนี้
สวยเปล่งปลั่ง
ใช่สำหรับใครที่กำลังลดความอ้วนอยู่ทานได้เลย
โอ้บูมบูมบูมค่ะบูม
ว้าวแล้วความอ้วนด้วย
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะบอกได้เลยว่า
ค่ะ
อย่างแหมผู้หญิงเราก็ชอบทานขนมหวานใช่ไหมคะ
ทุกคนเนาะ
มากๆค่ะ
ค่ะ
เออ
ช่วงลดความอ้วนก็สามารถทานได้อันนี้อ่า
เออ
ได้ได้ยินตัวเองไหมคะเมื่อสักครู่พอเชฟนัตตี้พูดว่าลดความอ้วนโอ้โห พร้อมกันเลย
ตาโตกันเป็นแถว
ค่ะงั้นรีบทำให้เราได้ชมกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็ถ้าเวลาทางทางบ้านทำเองนะคะก็
ค่ะค่ะ
นำขนมปังบาเกตมาสไลด์บางๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทานแป้งน้อยๆ
ค่ะ อ๋อ
อื
อ่า
บาง
ม
นำเข้าเตาอบนะคะ
ๆค่ะ
โรยด้วยอัลมอนด์แล้วก็เออโทษค่ะโรยด้วยผงอบเชยแล้วนำเข้าเตาอบ
แค่นั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะให้กรอบๆร้อนๆหน่อยนะคะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเรามาผสมตัวครีมกัน
ค่ะ
เราจะใช้ครีมเปรี้ยวนะคะ
ค่ะ
ครีมเปรี้ยว
หรือว่าทางบ้านถ้าสะดวกใช้โยเกิร์ต
โย
ก็ได้
ก็ได้เนาะ
เกิร์ตก็ได้
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่โยเกิร์ตแบบหวานๆนะคะ
ค่ะ
เอาแบบว่า original อ่
รสธรรมชาติรสธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
า
เอาโยเกิร์ตนี่จะหาซื้อง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะ
พอผสม
ครีมเปรี้ยวนี่ใส่เยอะไหมคะ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบ
หนึ่งถ้วย
กรัมค่ะ
โอเค
หนึ่งร้อยสี่สิบกรัม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้มนะคะ
เชฟนัตตี้บอกเป๊ะเลยน้ำส้มคั้นเหรอคะ
น้ำส้ม
ค่ะ
น้ำส้มคั้นเท่าไหร่คะ
น้ำส้มคั้นประมาณสามสิบกรัมค่ะ
สามสิบกรัมค่ะ
น้ำส้มคั้นสดนะอืม
ใช่ค่ะ
ต้องจดไว้เนาะนะคะแล้ว
เ
<laughs> ใช่ค่ะ
จะทำสูตรออกมาได้เป๊ะเลย
ใช่ใช่จะได้รสชาติดีไง
นะ เนาะ
อืมแล้วก็คนให้เข้า
ค่ะ
น่ากินละ
กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะสมมติว่าเข้ากันแล้ว
อ่า แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ
น้ำผึ้งค่ะไม่ได้เลยนะคะ
ขาดไม่ได้
เยอะเยอะมากน้อยแค่ไหนคะเชฟค่ะ
อ่ะพี่ไก่ช่วย
แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ
อ่าอันนี้เราเรากะเอาได้
ใช่ค่ะ
นะคะ น้ำผึ้ง
ปรุง ตามชอบ
นะคะ
อ่
ค่ะ
อ่าใส่ลงไปแล้วก็
า
โอเค
ก็ผสมให้เข้ากันอีก
ใช่ค่ะแล้วหลังจาก
ค่ะจากนั้น
แค่นี้ก็น่ากินแล้วว่ะ
นั้นเราก็แค่
เนาะ
ผสมเดี๋ยวเราจะผสมผลไม้แล้วก็วางเรียงบนหน้าค่ะแล้ว
ค่ะ
อ๋
เราจะตักราดเลย
ผลไม้นี่เลือกเป็นประเภทไหนบ้างคะเชฟคะ
อ
อ่าประเภทอย่างวันนี้ที่เลือกมานะคะนั่นก็จะมีสตรอเบอรี่กีวีแล้วก็มะม่วงสุกซึ่งดีต่อสุขภาพผิวคุณผู้หญิงแน่นอนค่ะนะคะ
ทุกอย่างเลยอืม
สตรอเบอรี่กีวีมะม่วงสุกอ่าแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะโอเค
ค่ะ
ผสมลงไปเลย
ใช่เราผสม
ทุกวัน
อันนี้
ผลไม้
นี้ลูก
นิดนึง
ทุกวันนี้ลูกน้องแนทคงมีความสุขมากนะคะคงแตกต่างจากลูกพี่ไก่อย่างสิ้นเชิง
ค่ะ
มีความสุขกันคนละแบบค่ะ
ดูสิคุณผู้ชมค่ะเขามีลูกเขาเลยมีแรงบันดาลใจในการปรุงอาหารที่เป็นดีต่อสุขภาพจนได้เป็นเมนูมากมายขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ฉันมีลูกฉันไม่เห็นได้แรงบันดาลใจอะไรแบบนี้เลยดูสิ
อ๋อผสมผลไม้คลุกให้เข้ากันหลายๆชนิดแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตัก
ใส่หยอดลงไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อกีวีสตรอเบอรี่แล้วก็มะม่วงคลุกกันสามอย่างแล้วก็หยอดลงไปเลย
ที่บนขนมปัง อ่า
อืม
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องมีอะไรเลยอย่างนี้
ลองสักประมาณสองชิ้นก็ได้ค่ะ
ค่ะอ่า
เราไม่เคยคิดว่ามันจะไปอยู่อย่างนี้กันได้เนาะ
โอเคเนี่ยค่ะสีสันก็สวยนะ
นะ
จริง
คะ
ครบเลยน่ารับประทานนี่เด็กๆเห็นก็ต้องอยากรับประทานด้วยนะคะเนี่ย
นะ
เอาละค่ะ นะเพื่อประหยัดเวลาแล้วแล้วแล้วยังแล้วยังไงอีกคะ
นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราตักราดเลยค่ะ
ขั้นต่อไปอ๋อแล้วก็
ใช่เราก็หยอด
เรียกว่าน้ำซอสของเราได้ไหม
หยอดได
น้ำซอสของเราราดลงไปแค่นี้
้ค่ะเล็กน้อยใช
โอ้ย
เอง
น่ารัก
่
โอ้
เนาะ
healthy จังเลยอ่ะ
สุดยอด
ไม่พูดจริงเหรอ
เมนูนี้เนี่ยนะคะท่าทางจะอร่อยมากๆดีต่อสุขภาพยังไงอีกครั้งหนึ่งคะ
อืม
ค่ะตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะแล้วก็
อืม
ค่ะ
เอ่อแน่นอนโรคหัวใจอันนี้ก็ช่วยได้ค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะนีน่ายังทำได้อ่ะเห็นแล้วยังมีความหวังว่าเรายังทำอาหารเพื่อสุขภาพได้เชฟนัตตี้นี่เก่งจริงๆเลย
เนาะ ว่าทำได้
ค่ะ
นะคะใครที่สนใจนะอยากจะติดต่อ
ค่ะ
ค่ะ
เชฟนัตตี้ไม่ว่าจะเป็นสั่งอาหารเพื่อสุขภาพหรือเรียนรู้วิธีการทำอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
จะติดต่อเชฟนัตตี้ได้ยังไงคะ
ก็สามารถติดต่อได้ใน
ค่ะ
Facebook นะคะแฟนเพจนะคะกดเอ่อ
ค่ะ
Natty Cake Homemade ค่ะ
อื
อืมก็ติดต่อกันไปได้
ม
ได้
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเรียนได้หรือสั่ง
ค่ะ
อาหารขนมอร่อยๆก็ได้
ค่ะ
นอกจากอาหารเพื่อสุขภาพดังมากค่ะเครปเค้ก
ค่ะ อืม
เพื่อความอร่อยอันนั้นเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ความอร่อยโดยตรงนะคะก็ติดต่อเธอไปได้วันนี้ขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเรามีร่มสวยๆมอบให้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยนี
ค่ะขอบคุณ
โทษนะคะ
่
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะ
คะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยเชฟนัตตี้นภาวดีพยัคฆโสค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อเช้าวันนี้ค่ะ
และเสียงเสียงเหี่ยวไปเลยนะ
ขอบคุณมากเลยอยากจะไปชิมเหลือเกินแต่ว่าช่วงหน้าค่ะ
อ่า
ค่ะ
อกอึมของจริงค่ะอันนี้อึมมากๆ
เออเออ
ใครที่อยากจะลองอกอึมนะคะแต่ว่าลองแบบชั่วคราวก่อนที่คุณจะทำจริงเนี่ยเขาใช้วิธียังไงนะคะไปติดตามช่วงหน้าค่ะค่ะ
หรออ๋อเผื่อจะทำศัลยกรรมใช่ไหมแล้วมันไม่เหมือน
อึมจริงๆ
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบปลอกหมอนสีเขียวเป็นคนรักความยุติธรรมใจกว้างและมีเหตุผล